มาแล้วซนเยจินสปอยข่าวดีครั้งใหญ่ภาพล่าสุดแม่สวยดูเด็กเวอร์ หลังหายหน้าหายตาไร้ผลงานผ่านจอทีวีให้ติดตามกันในที่สุดนางเอกซุปตาแม่ลูกอ่อนซนเยจินซัน เยจินก็ comeback วงการบันเทิงอีกครั้งโดยล่าสุดซนเยจินได้มาสปอยผ่านไอจีส่วนตัวเอาในที่สุดการอัดรายการตีกอล์ฟลิมจิหานคลาสก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ฉันแอบกังวลเพราะมันนานมาแล้วที่ฉันได้เจอทุกคนในรายการแอน มันยากที่ต้องถ่ายตอนที่ต้องตีกอล์ฟต่อหน้ากล้อง เหมือนว่าวันออกอากาศยังไม่ได้ระบุไว้ หากฉันทราบแล้วจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ เจ้าหน้าที่รายการบอกว่าเขาอยากถ่ายรูปแบบนี้ค่ะขอให้มีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีค่ะว่าแต่เมื่อไหร่แม่จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งกันนะคิดถึงฝีมือการแสดงแล้ว